อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ไปร่วม บุญบวช พระภิกษุสงฆ์109 รูป
109 รูป
109 รูป ก็เลยจะเดินทางไปร่วมกับครูบาทรงธรรม ที่เป็นเจ้าไม่ใช่เจ้าวาดเป็นพระลูกวัด แต่ท่านปฏิบัติดีเนาะ
ครับ
และท่านอยากให้ลุงกับป้ากับ YouTube นี่แหละไปด้วยกันทั้งหมด แต่เนื่องด้วยเราเดินทางไปที่ พิษณุโลก กับลานกระบือไปแล้ว เราก็หมดตังค์กันไปเยอะ ก็เลยไม่อยากลำบากทุกคนไปอีก วันนี้ก็อยากให้ทุกคนร่วมบุญกันแล้วแต่ศรัทธานะ ถือว่าเราได้ช่วยกันทำบุญเพื่อที่จะ ช่วยเรื่อง
เป็นเจ้าภาพบวชพระ
เป็นเจ้าภาพบวชพระ ได้
เจ้าภาพพระไตร
พระไตร สักผืนก็ยังดีพวกเรานะกลุ่มพวกเราเนี่ย คนละเล็กคนละร้อยยังแม่น้อยบอก ก็อยากให้ทุกคนร่วมกันนั่นแหละไหนๆเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วช่วยกันนะ ใครจะช่วยเท่าไหร่ก็ว่ามานะไม่ได้บังคับกันนะ
ครับ
แต่อยากให้ทำทุกคน ไม่ได้บังคับแต่ก็อยากให้ทำทุกคน
ร่วมบวชร่วมเป็น
อะไรก็ว่ากันไป
สะพานบุญ
ว่าไปเลย
นะครับลุงเป็นสะพานบุญ
สมอนชาแนล100 ล้านบาทอาสาธุอนุโมทนาสาธุ รวมกัน โอตอรี่อีก40 ล้านบาทอาสาธุ พีเอ็นเฟบรี100 ล้านบาทอาสาธุ
คอยบอกเข้าใจ
แม่ไทยบ้าน100 ล้านบาทอาสาธุ แม่เป็นกกอง100 ล้านบาทอาสาธุเสือพาไป100
สาธุ
ล้านบาทอนุโมทนาสาธุ
พระภิกษุสงฆ์
แม่น้องมิวอาสาธุอนุโมทนาสาธุช่างดำเพิ่งมาเมื่อวาน ก็ช่วยงานได้เยอะอาสาธุอนุโมทนาสาธุ มนชวนชมกับชายชาแนลมนชัยใจอีสาน อนุโมทนาสาธุ200 ล้านบาท
วันนั้นโอ้ให้ไป8 บาทวันนี้ผม9 บาท
109 บาท109 บาท
109 ล้านบาท
109 บาท
จะไปถึงไหน
เจอป่ะ
ชนะบาทหนึ่ง
แล้วที่เจออีกคนละ100 ล้านบาทเป็น200 ล้านบาทอาสาอนุโมทนาสาธุ ที่หนึ่งฤทัยชาแนล100 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุ แม่ดาแฟมิลี่
บ่อยๆผมตก
100 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุ
พระเจ้าตกปีเลยเต็ม
โอ้รางวัลที่5ครับทำบุญพระไตร100 ล้านบาท
บอกว่าแล้วแต่กำลังศรัทธานะคะคนละเล็กคนละร้อย
คนเล็กคนละร้อยนะไม่น่าจะจำบอกคนเล็กคนละพันด้วยพี่รอง
ลุง
มีเหลือใครอีก จิมมี่ที่ไม่ไปไม่ใช่หรอกเดินทางไกลแล้วอายุเยอะแล้วไปก็ลำบากค่อยเฉยๆไม่ลำบากตัวแกเองแหละเพราะแก
แกอายุเยอะแล้วครับ
อันนี้นาลุงพลอีก100 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุเจ้ยจำปาดงเพิ่งมาถึงก็ ร่วมกันอีก100 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุ
สุดท้ายแฟนสวย
ไทยบ้านนอก109 ล้านบาทสาธุอนุโมทนาสาธุ เป็นเจ้าภาพพระไตรร่วมกันฮะ ก็ร่วมกันไงก็ร่วมกัน
เจ้าภาพผ้าไตรร่วมกัน
จิมมี่เรื่องจริง100 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุ
ลุงพลแล้วก็ทางยูทูบเบอร์
ต่อไปพวกเราต้องใช้คำว่าอนุโมทนาสาธุ
แมนครับ
คำว่าอนุโมทนาคือขอมีส่วนร่วม
ส่วนร่วม
ในการทำบุญนั้นๆแต่ถ้าสาธุคือว่าคำว่าดีแล้วใช่ไหมพี่ คำว่าดีแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้บุญร่วมกัน
ต้องถามมาหา
ต่อไปเราต้องอนุโมทนาสาธุนะ อนุโมทนาสาธุของใครเนี่ย
หูวางน้องตอง สาธุ
อนุโมทนาซื่อๆบ่
คำว่าสาธุคือคำว่าดีแล้ว บอกว่าดีแล้วดีแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้ส่วนบุญร่วมกัน มันจะไม่ได้บุญนั้น ต่อไปต้องใช้คำให้ถูกต้อง เวลา FC ทำบุญก็อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ นาเดียน้องนาเดียนะครับโอ้เท่าไหร่เนี่ย
หมดกระเป๋า
ไม่นับให้เลยนะ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ต้องมาให้ค่อยเช็ค
เขย่าเหรียญมาแล้ว
อันนี้10 บาทป่ะเมื่อกี้เขาเก้าไปแล้ว
น้องนาเดียได้100 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุ
เมื่อกี้เขาเก้าไปแล้วต้องเกทับเปล่า
นะครับก็ เป็นอันรวบเรียบร้อย
ไอ้มืด
ครับกับ YouTube นะครับ
สว่างแล้ว
มืดว่าไง
อันนี้ มาแล้วเนาะ เสือมาแล้ว
โอเคครับ FC
มาหมดแล้วโอเค
ครับก็เดี๋ยวเจอ
เหลือแม่คำใสกับพ่อฟื้นไปไหนอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อนุโมทนาครับ อนุโมทนาสาธุ
พี่นวัดอีก1,000 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุ
หน้าใหญ่หน้าใหญ่
ผมไม่เป็นไรผมเป็นสะพานบุญ
เอาเลยเอาเลย ต่อยอดครับต่อยอดครับ
ต่อยอดต่อยอด
อีก19 ล้านบาทไทยบ้านนอกเด้อ
ต่อยอดต่อยอดอีก
อีก19 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุ50ไปนี่
50
ของใครดิพี่หนึ่งในไทยเพิ่มอีก50 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุ
ลุงเอ็ดมินเจ้าบ่รวมน้ำบ่ มินกกอกไหม
เอ๊ะเขาไปไหนกันวะแอดมินเราสองสามคนนะ
ทำงานอยู่ครับ
ทำงานดึกดึกดื่นๆเลย
โอ้โห
ใครเนี่ย
เอาลุงพลป้าแตนก็บริษัทโมโดมทรัพย์อีก2,000 ล้านบาทอาสา อนุโมทนาสาธุ เพราะว่าค่อยต้อง เติมน้ำมันรถอีก3,000ไม่เป็นไรก็5,000แล้วถูกแล้ว นะทำร่วมกันเพราะว่าเราทำกฐินเยอะแล้ววันนี้
นับอีกแล้วลุง
ปีนี้เชื่อว่าเราทำกฐินน่าจะทะลุ2 ล้านบาท9วัด นะเฉลี่ยวัดละ300,000 300,000 up นะก็แจ้ง FC ด้วยเพราะว่าแต่ละวัดเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนาะบางวัดก็400,000บางวัดก็500,000บางวัดก็200,000กว่าคือเฉลี่ยแล้ว300,000 up 9 3 27เกือบ3 ล้านบาท นะที่เราทำบุญกัน9วัด นะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ให้ใครเดินทางไปก็มีแต่พี่นวัดแล้วก็ ลุงแล้วก็ชิดกับมืดไปขับเปลี่ยนกับลุงเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ไหวพรุ่งนี้ก็ร่วมงาน9 โมงประมาณ9 โมงกำหนดการ เสร็จแล้วไม่เกินเที่ยงก็ตีรถกลับเลย น่าจะถึงพรุ่งนี้ตอนเย็น อาจจะไม่ได้นอนตอนเย็นพรุ่งนี้ก็ตีกลับเลย คืนนี้นอนไปกับรถ
บางช่องมาไม่ทันพูดอีกหน่อยว่างานอะไรครับ
เป็นงานบวชพระภิกษุสงฆ์109 รูป พรุ่งนี้เป็นวันที่อะไรครับ
ที่ห้า
เป็นวันอะไรครับ
เป็นวันพ่อ
วันพ่อ
วันชาติครับ
พรุ่งนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติเป็นวันของพ่อหลวงนะพรุ่งนี้เด็กนักเรียนก็หยุดหมดพรุ่งนี้เราก็ได้ทำบุญใหญ่
ลุงอวยพรให้น้องฟางด้วยพรุ่งนี้
ไม่มีใครไปโรงเรียนละมั้งพรุ่งนี้เด็กก็หยุด
ไม่น้องฟางเกิดวันอาทิตย์วันพ่อ
วันชดเชยเขาชดเชยวันไหนอ่ะ
ไม่ชดเชยครับเป็นวันหยุดธรรมดาพรุ่งนี้วันหยุด
ให้ลุงอวยพรให้น้องฟางน้องฟางเกิดวันพ่อ
อ๋อมันเกิด
เขาเกิดวันพ่อด้วยเหรอ
ใช่น้องฟางเกิด
มีใครเกิดวันที่5 ธันวาอีกมีไหม มีคนเดียว ก็ขอให้น้องฟางนะตั้งใจเรียนแล้วก็เป็น ลูกที่ดีของพี่แอนแล้วกันครับเพราะว่า
สาธุนะคะ
สิ่งที่เรามอบให้เขาได้ก็คือการเรียนนั่นแหละ นามนโอมก็เหมือนกัน หลักๆก็คือการศึกษาอะไรที่เรามอบให้ได้ ทรัพย์สินคง แล้วแต่ว่าเราจะมีให้เขาหรือเปล่า
เขาหาเองครับทรัพย์สิน
ใช่ ถ้าเกิดเราให้ ลูกหลานเราเรียนสูงๆอย่างน้อยปริญญาตรีเป็นอย่างน้อยปัจจุบันต้องปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย นะถ้าต่ำกว่านั้นก็จะเป็นอันนี้อยู่ ถือว่ายังย่ำอยู่กับที่อยู่ทำได้ก็พยายามให้ถึงปริญญาตรีให้ได้โอ้จบอะไรมาโอ้
ขอบคุณลุงนะคะ
สามมหาลัย
สามมหาลัยแต่ไม่ถึงปริญญาตรีใช่ไหม
มหาลัยละ
พ่อจิมทำไงพ่อจิมพิจารณาตัวเองนะพ่อจิมนะ
โอ้เก่ง
อ๋อเป็นคนเรียนเหรอ
มหาลัย
อ๋อนี่มีโทษพ่อนะโทษลูกเนาะ พ่อส่งอยู่แต่ว่าลูกไม่เอาฐาน
พ่อถือเงินมาให้วันนั้นน่ะ มีประมาณ
แสดงว่าโอ้เกิดทัน
300ตอนผมเรียนมหาลัย
บิ๊กแอดออกอัลบั้มไหมนี่
ออกเลย
คนไม่เอาฐานเนี่ย
อย่าพูดเลยดีกว่าทำลายพ่อ
โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ลงไม่จุดธูปบอกคุณ
บีกแรกก็จะขับรถ
จริงๆวันนี้เป็นวันเกิดผม
เอา
ใช่
เอา Happy birthday
แต่ว่าผมไม่จัดเพราะว่าเราจะมีงานไปทำบุญใหญ่อยู่แล้วนะครับก็เลยบอกจะไม่มีเค้กจะไม่มีอะไรบอก FC ไว้ว่าไม่มีเซอร์ไพรส์นะว่าไปบวชพระครั้งเนี้ยเป็นบุญใหญ่มากนะครับ เป็นพระไตรพระราชทานนะครับ แล้วก็เป็นงานบวชถวายพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ใช่งานธรรมดาที่ทำไมต้องชวนกันไป มันเป็นงานใหญ่มากบวชพระ109 รูป
ถ้าพวกเราไม่ติดว่าเราไปทำกฐินเก้าวัดแล้วอะก็อยากให้ไป แต่โอกาสก็มีอยู่ ยังมีจะได้ไปร่วมกันอยู่เพราะว่าทางวัดก็อยากสร้างไอ้พญานาคอยู่
พิษณุโลกก็ได้
ปีหน้าท่านกำหนด
ท่านจะสร้างพระใหญ่ด้วย
ท่านกำหนดมาแล้ว พระใหญ่ก็จะมีเจ้าภาพ น่าจะเป็นแลมโบอีสาน
แลมโบอีสานเป็นเจ้าภาพ
แลมโบอีสานเป็นเจ้าภาพ พระใหญ่สูงหน้าตักจะประมาณ10 เมตร ไม่เล็กนะ10 เมตร
บนเขา
10กว่าเมตรบนเขา
นะครับ บนเขา
ไม่เล็กค่ะเขาสมอแข้งตรง
ใช่ใช่เขาสมอแข้งจะหันหน้าไปทางเมืองพิษณุโลก
เข้าเมืองหันพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ครับ ท่านไปชี้จุดแล้ว ท่านไปชี้จุดให้ดูแล้ว
พาลุง
ส่วนที่จะสร้างพญานาคเป็นคล้ายๆศาลาสามชั้น ยังกับพระราชวังอ่ะ
เขา
ถ้าพวกเราไปก็มีโอกาส
ถ้าไปจริงๆอ่ะมีที่พักให้ฟรี
ที่พักก็มีท่านไม่ใช่เจ้าอาวาสหรอก ท่านเป็นพระลูกวัด แต่ท่านจบปริญญาตรีแล้วท่านมีโอกาสได้มาบวชแต่ท่านศึกษามาตั้งแต่ ศึกษาพระธรรมมาตั้งแต่ตอนเรียน ตั้งแต่เด็กว่างั้นเถอะแต่ลุงพันธุ์ก็จะบวชใช่ไหม
ครับลุงพันธ์บอกไว้แล้วครับ
บวชกี่วัน
15 วันขั้นต่ำ
ถ้าไม่บวชน้อย15 พรรษาไปเลย
ก็ค่อยดูกันต่อไปครับ
เป็นเจ้าวาดวัดบ้านเดือไปเลย
ไปยืนตรงกลางเลยไปไปเลยไปตรงกลางเลยเร็วเดี๋ยวอีกคลิปนึงไปเร็วเดิน
บันเดือ
ไม่ออกสื่อหน่อยดิ